Gotta catch 'em all.
โอเคครับ ก็ขอกราบสวัสดีนะครับผมวันนี้นะครับผมเราก็อยู่กันในรายการ เอฟ ดี ดี เอฟ ซี ที วี นะครับผมวันนี้นะครับเราก็มาอยู่ในช่วงพี่หมิงพาเข้าครัว อี พี สองครับน้องๆอู้คลิปนี้นะครับผมเราจะมาทำไข่ดาวกินกันนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์นะฮะกดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผมโอเคครับผมอย่างแรกนะครับผมเราก็จะปอกไข่กันก่อนแล้วกันนะฮะนะฮะเราก็จะปอกไข่นะฮะโอเคนะครับผมอย่างต่อมานะครับผมเราก็จะมาตั้งกระทะกันก่อนละกันนะครับผมคือตั้งกระทะนี้คือจะปรับเปลวไฟไปที่อ่าสูงสุดนะให้กระทะมันร้อนนะฮะอันนี้มันยังเปียกอยู่นะโอเคครับอย่างต่อมาก็จะต้องเตรียมก็คือกระทะแล้วก็ใส่น้ำมันลงไปนะฮะอ่าเราก็จะใส่น้ำมันลงไปนะฮะโอเคทีนี้เราก็จะทำให้มันแบบอย่างเงี้ยทุกคนมันแบบเข้ากันอะไรประมาณนี้นะครับผมโอเคแล้วก็รอนะให้ให้ไฟตรงนี้นะครับผมมันมันร้อนก่อนนะเออให้มันร้อนก่อนนะครับเราก็จะใส่ไข่ดาวลงไปนะครับผมพักกล้องมาใส่หน่อยนี้ก็ขออภัยนะผมโอเคเพราะว่าผมถ่ายมือเดียวไม่มีอ่ามือกล้องผมหลับแล้วนะฮะคือมันถ่ายตอนแบบดึกไงนี่ครับเราจะใส่ลงไปนะฮะโอเคครับผมจากที่เราใส่ลงไปเสร็จแล้วนะฮะเราก็จะพลิกนะฮะไข่ดาวไหม้อีกแล้ว <laughs> ทุกทอดอะไรทุกอย่างนี่มันจะไหม้หมดเลยใช่ไหมโอ้โหดูดิไข่ดาวมันไหม้ครับทุกคนดูดิโอเคครับลูกต่อมานะฮะเราก็จะใส่ลงไปเลยนะฮะตกกันหน่อยโอ้นี่เลยนะฮะเราก็ใส่ลงไปอย่างนี้นะฮะแล้วเราก็แบบก็รอให้มันสุกนะโอเคครับผมอ่าฮะต่อจากนี้แล้วก็เสร็จแล้วนะฮะน้องๆไข่ดาวช่างน่ากินซะจริงๆดูดิครับทุกคนคือน่ากินมากเลยนะฮะแต่ว่าฟองนี้มันมันไหม้นิดหน่อยนะ <laughs> ไม่ใช่นิดหน่อยละดูดิโอ้โหไหม้ดูดิทุกคนมันไหม้อ่ะโอ้แต่ว่าก็กินได้อะครับน้องๆอืมโอเคเราก็จะใส่อ่าก็จะใส่นี่เลยนะฮะซีอิ๊วขาวนะฮะตาในสมบูรณ์ใส่ลงไปนะฮะใส่ใส่ใส่ลงไปเลยนะฮะนี่นะครับใส่ลงไปใส่ครับผมเสร็จแล้วนะฮะแค่นี้นะครับผมไข่ดาวสูตรพี่สมิงไข่ไหม้นิดหน่อยนะฮะ <laughs> โอเคครับผมไปกินกันเลยไปโอเคครับผมท่านผู้ชมเราก็จะกินนะฮะตักตรงนี้ดีวะตรงนี้นะโอเค นี่นะฮะ ของเรา นี่ครับไข่ของเรานะฮะ อืม มันอร่อย มันอร่อยเลย ใช่ คือแบบ อร่อยมากนะครับ โอ้ อร่อย อืมอร่อยถ้าชอบช็อตไหนนะครับผมก็สามารถรีกลับไปดูได้นะครับผมก็นี่กดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กระดิ่งนะให้ถึง หนึ่งพัน sub เร็วๆนะครับผม ขอบคุณมากนะครับ บ๊ายบาย